ช่องลคัคกขังสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางเรารอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยูวันที่1พฤศจิกายน2568แนวทางวันนี้วิ่งรูด8กับ6จอบ8 8 84เน้น81 89จอบ60 64เน้น62 6-9ชุด3ตัว4-8-6ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ